ครั้งแรกของหญิงสาวบ้านนอกที่เข้ากรุงเพื่อหางาน แต่กลับต้องเจอกับห้องพักราคาถูกที่ไม่มีวันว่างจริง เสียงหวีผมในความมืด เงาในกระจกที่ไม่ใช่ของเธอ ใครบางคนกำลังรอให้เธอรับแขก และเมื่อเธอเปิดประตูห้อง สามร้อยหก ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หลอน แต่มันจะทำให้คุณสงสัยว่า คุณกล้าพักในห้องคนเดียวอีกหรือไม่ เรื่อง ครั้งแรกที่รับแขก ความลับของสาวบ้านนอกที่เข้าเมืองมาหางาน ฝนตกพรำๆกลิ่นดินเปียกลอยคลุ้งไปทั่ว เสียงรถแท็กซี่จอดดังเอียดหน้าอพาร์ตเมนต์เก่า อิงดาวก้าวลงจากรถพร้อมกระเป๋าผ้าใบหนึ่ง เธอมองตึกสี่ชั้นตรงหน้าสีลอกล่อนราวกับเคยผ่านเรื่องราวมานับไม่ถ้วน ป้ายไม้สีซีดเขียนว่าห้องว่างรายวันรายเดือน หญิงสาวหันซ้ายขวาก่อนผลักประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นน้ำหอมราคาถูกตีขึ้นทันที ล็อบบี้เงียบไม่มีใครอยู่ มีแค่พัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆดังครืดคราด อิงดาวเดินไปกดกริ่งหน้าชั้นวางไม้ หญิงวัยกลางคนใส่เสื้อสายเดี่ยวเปิดประตูออกมา มาหาห้องเหรอ เสียงเธอแหบพร่าแต่แฝงความใจดี อิงดาวพยักหน้าชี้ไปที่ป้าย อยู่ชั้นสามห้องสามร้อยหกขึ้นไปเลยกุญแจอยู่บนโต๊ะ เธอไม่ถามชื่อไม่ถามบัตรประชาชน หญิงสาวลังเลแต่ความเหนื่อยจากการเดินทางทำให้เธอไม่ปฏิเสธ บันไดแคบและชันฝุ่นจับตามราวจับ เมื่อถึงชั้นสามแสงไฟกระพริบกระพริบทำให้บรรยากาศดูหลอน เธอไขประตูห้องสามร้อยหกเข้าไป ภายในมืดสนิทมีเพียงแสงสลัวจากหน้าต่าง ผ้าม่านเก่าแหว่งปลิวเบาๆจากลมฝน กลิ่นบางอย่างลอยโชยเข้าจมูก ไม่ใช่กลิ่นห้องปกติ ไม่ใช่กลิ่นไม้หรือกลิ่นฝุ่น มันเหมือนกลิ่นเลือดเจือจาง อิงดาวเปิดไฟห้องเล็กมีเตียงเดี่ยวโต๊ะเก่าและกระจกบานใหญ่ เธอเดินเข้าไปใกล้กระจกแล้วหยุดนิ่ง เงาสะท้อนในนั้นไม่เหมือนตัวเธอ ผู้หญิงในกระจกใส่เสื้อชุดขาวผืนยาวผมเปียกชุ่มแนบใบหน้า ตาต้องตรงมาที่เธอ อิงดาวหันขวับไปดูข้างหลัง ไม่มีใคร เธอหายใจแรงมือเริ่มสั่น เสียงก๊อกน้ำจากห้องน้ำหยดติ๋งติ๋ง เธอก้าวช้าๆไปเปิดประตูห้องน้ำ ภายในมีอ่างเก่าสนิมจับรอบขอบ บนกระจกห้องน้ำมีรอยนิ้วเขียนไว้ว่า เธอมาแทนที่ฉันแล้วสินะ เสียงบางอย่างดังจากใต้เตียง อิงดาวรีบถอยหลังใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอก้มลงมองใต้เตียง เงาคล้ายเท้าเล็กๆคู่หนึ่งซ่อนอยู่ในความมืด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธอ รับแขกครั้งแรก เขาก็ไม่รอดเหมือนกัน อิงดาวกรีดร้องแล้วประตูห้องปิดลงเองดังปัง เสียงล็อกอัตโนมัติทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ม่านหน้าต่างปลิวแรงกระทันหัน เงาในกระจกยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็น ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกลียด เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้งจากด้านใน ไม่ใช่จากข้างนอก จากภายในห้อง จากด้านหลังประตูที่เธอพิงอยู่ เธอขยับไม่ได้ขาเหมือนถูกตรึง เสียงอีกเสียงดังซ้อนขึ้นมาจากข้างในตู้เสื้อผ้า เสียงหายใจถี่เหมือนใครบางคนแอบอยู่ข้างในนานแล้ว เธอหันไปช้าๆ ตู้เสื้อผ้าค่อยๆขยับเองทีละนิดทีละนิด ประตูตู้เสื้อผ้าแง้มออกช้าๆ บานประตูส่งเสียงเอี้ยดดดังลากยาว กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นเน่าโชยออกมาอย่างรุนแรง อิงดาวเบือนหน้าหนีหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เธอกัดฟันแน่นฝ่ามือเย็นเฉียบด้วยเหงื่อ สายตาเหลือบกลับไปยังตู้ ภายในนั้นมืดสนิท แต่มีบางอย่างขยับอยู่ ราวกับเนื้อที่เคลื่อนไหวเองได้ เธอถอยหลังช้าๆพยายามไม่ส่งเสียง แต่จู่ๆมือหนึ่งก็พุ่งออกมาคว้าประตูไว้ เล็บยาวดำผีเกรอะกรังด้วยเศษเนื้อแห้งติดปลาย ประตูตู้เปิดอ้ากว้าง สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่คน มันเป็นหญิงสาว แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงผิวหน้าขาวซีดที่ถูกคว้านออกจนเป็นโพรง เลือดแห้งเกรอะเป็นทางตามซอกแก้ม เธอสวมชุดสีเดียวกับเงาในกระจก และเมื่อเธอหันมาหาอิงดาว เสียงแหลมสูงกรีดร้องออกมาจากปากที่ไร้ริมฝีปาก อิงดาวกรีดร้องสุดเสียง เธอวิ่งไปที่ประตูพยายามบิดลูกบิด แต่มันไม่ขยับ ล็อกแน่นเหมือนถูกปิดจากด้านนอก เธอทุบประตูร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบาลอยรอบห้องเหมือนมาจากทุกทิศทาง กระจกเริ่มสั่น ภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่เธออีกแล้ว หญิงสาวในนั้นยกมือขึ้นโบกเบาๆ แล้วเงาสะท้อนของอิงดาวก็เริ่มหลอมรวมเข้ากับกระจก ร่างจริงของเธอชะงักหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนมีเชือกบางๆมาพันรอบคอรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เธอทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก ความเย็นของพื้นซีเมนต์ซึมเข้าสู่ร่างกาย เสียงเคาะจากในผนังดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มีเสียงเด็กเล็กหัวเราะปนอยู่ แขกใหม่มาแล้ว เสียงเด็กๆพูดพร้อมกัน แล้วประตูห้องน้ำเปิดเองอีกครั้ง ไฟในห้องกระพริบรัวๆก่อนจะดับลงสนิท ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งห้อง เงาต่างๆเคลื่อนไหวรอบตัวเธออย่างรวดเร็ว เหมือนมีใครหลายคนเดินวนไปมา เสียงฝีเท้าหนักบ้างเบาบ้าง บางเสียงเดินลากเท้าบางเสียงเดินกระแทก เสียงหนึ่งกระซิบข้างหูเธอว่า ทุกคนที่รับแขกจะได้อยู่ที่นี่ ตลอดไป อิงดาวพยายามคลานหนี มือของบางสิ่งยื่นออกมาจากใต้เตียงคว้าข้อเท้าเธอ อีกมือหนึ่งยื่นจากในตู้เสื้อผ้า เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นไม่เคยเล็ดรอดออกไปจากห้อง เพราะที่นี่ไม่ใช่ห้องพักรายวันธรรมดา มันเป็นห้องของวิญญาณที่ยังรับแขกไม่เสร็จ อิงดาวดิ้นรนสุดแรง เล็บเธอขูดกับพื้นจนทะลอกเลือดซิบ เสียงหัวเราะของใครบางคนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก เหมือนอยู่ข้างหูเธอเลย อย่าหนีเลย เธอคือคนที่พวกเรารอคอย เงาในกระจกเริ่มเปลี่ยนรูป ใบหน้าหญิงสาวที่เคยไร้หน้าเริ่มปรากฏเป็นหน้าอิงดาวช้าๆ ทุกส่วนเหมือนกันไม่มีผิด แม้แต่รอยแผลเป็นเล็กๆที่คาง เธอมองภาพนั้นด้วยความตระหนก ราวกับเงานั้นกำลังจะกลืนตัวตนเธอไปทีละนิด เธอรวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้ายพุ่งไปที่หน้าต่าง พยายามเปิดบานเก่าๆที่ล็อกสนิท แต่ทันใดนั้น กระจกหน้าต่างสะท้อนภาพบางอย่างที่ทำให้เธอแข็งค้าง ด้านหลังเธอ หญิงสาวหลายคนยืนเรียงรายในห้อง ทุกคนมีแววตาว่างเปล่าผมยาวรุงรัง บางคนไม่มีปาก บางคนมีเลือดไหลจากเบ้าตา บางคนไม่มีแขน แต่ทุกคนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือพวกเธอสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกับอิงดาว พวกเขาทุกคนเคยรับแขกเหมือนเธอเสียงกระซิบดังมาจากมุมห้อง อิงดาวหันขวับ เห็นหญิงวัยกลางคนที่เคยอยู่ล็อบบี้ เธอไม่เหมือนเดิม ดวงตาเต็มไปด้วยรอยเลือดแดงฉาน ริมฝีปากยิ้มกว้างจนน่าขนลุก ที่นี่คือจุดจบของคนที่คิดว่างานง่ายๆเงินดีมีอยู่จริง เธอกล่าวพลางเดินเข้ามาใกล้ อิงดาวถอยหลังจนหลังชนกับหน้าต่าง เสียงหวีผมดังกรอบแกรบจากตู้เสื้อผ้า หญิงไร้หน้ากำลังหวีผมเธออย่างช้าๆ หวีที่เต็มไปด้วยเส้นผมหลุดร่วง ผมหยิกหยาบและมีคราบสีดำติดอยู่ พอเธอรับแขกคนแรกจบ เธอก็จะกลายเป็นพวกเรา เสียงพูดของหญิงไร้หน้าดังขึ้น แต่เธอไม่มีปาก เสียงนั้นดังก้องในหัวอิงดาว ความเจ็บปวดเริ่มแล่นจากท้ายทอยขึ้นไปถึงกลางกระโหลก เธอกรีดร้องจนเสียงหาย พยายามทุบกระจกให้แตก แต่กระจกไม่เป็นรอยเลย เงาในกระจกยิ้มให้เธออีกครั้ง แล้วค่อยๆยื่นมือออกมาจากบานกระจก มือเย็นเยียบจับข้อมือเธอแน่น ก่อนจะออกแรงดึงเธอเข้าไปด้านใน โลกทั้งใบของอิงดาวพลิกกลับ เธอเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด เสียงทั้งหมดเงียบสนิท เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่ในล็อบบี้เดิม เงียบ ว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เธอสวมเสื้อสายเดี่ยวสีซีด มือเธอถือหวีเก่าๆไว้แน่น หญิงสาวอีกคนเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าผ้าใบหนึ่ง เธอมองไปรอบๆแล้วเดินเข้าไปในล็อบบี้ อิงดาวยิ้มอ่อนๆต้อนรับเธอ เสียงเธอดังขึ้นเบาๆ มาหาห้องเหรอ ห้องสามร้อยหกว่างอยู่พอดีเลย ภาพสะท้อนในกระจกข้างหลังเธอ ยังเป็นเธอคนเดิม แต่รอยยิ้มในกระจกกลับค่อยๆสยกว้างขึ้นอย่างไม่ใช่ของคนเป็น หญิงสาวคนใหม่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอมองรอบล็อบบี้ด้วยสายตาสงสัย กลิ่นอับและบรรยากาศแปลกประหลาดดูจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ความจำเป็นและความจนผลักดันให้เธอไม่ถามอะไรต่อ เธอรับกุญแจห้องจากมือของอิงดาว มือที่เย็นเฉียบและไร้ชีพจร หญิงสาวเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าของเธอกระทบไม้เก่าดังเอียดอาดในความเงียบ อิงดาวยืนมองตาม ดวงตาของเธอไร้แววแต่แฝงความเศร้าอย่างลึกซึ้ง เธอไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ แต่เธอก็ไม่มีทางหนี บนผนังหลังล็อบบี้มีกรอบรูปขาวดำเรียงราย ภาพถ่ายหญิงสาวหลายสิบคน ทุกคนมีแววตาเศร้าเหมือนกัน และใต้รูปมีชื่อสลักไว้ด้วยหมึกจางๆ อิงดาวเดินเข้าไปช้าๆมองภาพสุดท้ายที่เพิ่งถูกติดเพิ่มเมื่อไม่นาน ชื่อของเธออยู่ใต้กรอบนั้น เธอยื่นมือสัมผัสภาพ เบาและแผ่วเหมือนกลัวจะทำมันเจ็บ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน เสียงฝีเท้ารีบร้อน เสียงเปิดประตูห้อง สามร้อยหก แล้วก็ตามด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง อิงดาวหลับตาหายใจเข้าลึก เสียงกรีดร้องดังขึ้นกระทันหัน เสียงที่เธอเคยเปล่งออกมาในคืนแรกของเธอเช่นกัน แต่ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครช่วยได้ เพราะที่นี่คือกับดักที่พักสำหรับหญิงสาวผู้มีความหวังในเมืองใหญ่ พวกเธอมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่กลับได้จบชีวิตในห้องที่ไม่ควรมีใครเข้าไป เสียงฝีเท้าเบาๆดังลงมาจากบันได หญิงสาวคนใหม่เดินลงมาอย่างเชื่องช้า ดวงตาเธอว่างเปล่า มือข้างหนึ่งถือหวีเก่าๆอันเดิม เธอยืนอยู่หน้าโต๊ะล็อบบี้ ข้างอิงดาว เงยหน้าขึ้นมามองเธอแล้วเอ่ยเบาๆ มีห้องว่างไหม อิงดาวไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆ แล้วชี้ไปที่บันได อีกหนึ่งวิญญาณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ อีกหนึ่งหญิงสาวกลายเป็นคนที่รับแขก และเงาในกระจกยังคงเฝ้ามองอยู่เงียบๆ มันไม่หายไปไหน เพราะทุกครั้งที่ใครสักคนเปิดประตูห้อง สามร้อยหก มันจะตื่นขึ้นมาใหม่ พร้อมจะกลืนกินความหวังความฝันและชีวิตของเหยื่อรายต่อไป ไม่มีใครหนีได้จากที่นี่ ไม่มีใครจากไปพร้อมรอยยิ้ม ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องพักราคาถูก แต่มันคือประตูบานหนึ่ง สู่โลกที่ไม่อาจหวนกลับ และอิงดาว จะยังคงยืนอยู่ตรงล็อบบี้นั้น คอยต้อนรับทุกคน ที่หลงเข้ามาในห้องรับแขกครั้งแรกของเธอตลอดกาล เสียงลมหายใจของอิงดาวแผ่วเบา เธอยืนอยู่นิ่งๆหน้ากระจกที่เคยสะท้อนเงาของตนเอง แต่ตอนนี้ภาพในกระจกไม่ขยับตามเธออีกแล้ว เงาในกระจกมีชีวิตของมันเอง มันยิ้มได้แม้อิงดาวจะไม่ยิ้ม มันหันหน้าแม้อิงดาวจะยืนนิ่ง มันเฝ้ามองเธอ เหมือนนักล่ามองเหยื่อ เธอรู้ตัวดีว่าเธอไม่ใช่เจ้าของร่างนี้อีกต่อไป แต่เธอก็ไม่อาจไปจากที่นี่ได้ เพราะคำสาปของห้อง สามร้อยหก มันไม่ได้จบแค่กับการตาย แต่มันผูกมัดวิญญาณไว้กับสถานที่นี้ ทุกหญิงสาวที่เคยรับแขกจะต้องรับบทบาทใหม่ เมื่อคนใหม่มาถึงพวกเธอจะกลายเป็นเงากลายเป็นเจ้าของกระจกกลายเป็นเสียงกระซิบในผนัง และยิ่งวิญญาณมากขึ้นความมืดในห้องนั้นก็ยิ่งหนาแน่น ในแต่ละคืนที่ฝนตก ในแต่ละค่ำที่ลมพัด เสียงหวีผมยังคงดังเบาๆในห้อง เสียงฝีเท้าเดินวนรอบเตียง เสียงขูดผนังจากเล็บที่ไม่มีใครมองเห็น ทั้งหมดคือสัญญาณว่า ผู้หญิงคนใหม่กำลังรับแขก แขกที่ไม่มีใบหน้า แขกที่ไม่มีร่างจริง แขกที่หิวกระหายวิญญาณ หลายคนหนีไปได้ไม่เกินคืนแรก บางคนทนอยู่ได้สองวันก่อนจะหายไปในเงามืดของกระจก พวกเธอไม่ได้ตายอย่างเงียบๆ แต่ถูกดูดเข้าไปช้าๆทรมานทีละวินาที เหมือนถูกลืมเลือนจากโลกภายนอก ไม่มีใครจำชื่อพวกเธอได้ ไม่มีใครสงสัยว่าพวกเธอหายไปไหน เพราะพวกเธอไม่เคยอยู่บนทะเบียนบ้าน ไม่เคยเซ็นชื่อเข้าพัก ไม่เคยเหลือหลักฐานว่ามาอยู่ที่นี่ เพราะหญิงกลางคนที่ล็อบบี้ไม่เคยต้องใช้เอกสาร เธอไม่ใช่คนอีกแล้ว เธอเป็นผู้ดูแลคำสาปนี้ เธอเป็นผู้คัดเลือกเหยื่ออย่างใจเย็น ใบหน้าใจดีของเธอเป็นเพียงหน้ากาก ภายใต้ผิวหนังที่เหี่ยวย่นนั้นเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากอดีต เธอคือคนแรกที่เคยรับแขกที่นี่เมื่อหลายสิบปีก่อน และเธอคือคนแรกที่ปฏิเสธแขกคนนั้น แขกที่มาจากอีกโลกหนึ่ง แขกที่โกรธ แขกที่สร้างคำสาปให้ตกทอด และตั้งแต่นั้นมาห้อง สามร้อยหก ก็ไม่เคยว่างเปล่า ไม่ว่าเจ้าของจะตายจากไปกี่คน ไม่ว่าใครจะเข้ามาแทนที่กี่คน เงาในกระจกจะยังอยู่ มันยังรอการรับแขกอย่างสมบูรณ์แบบ และในค่ำคืนนี้ หญิงสาวอีกคนเดินมาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ เสื้อผ้าเปียกฝนมือถือกระเป๋าผ้าใบหนึ่ง เธอเงยหน้ามองตึกสี่ชั้นเก่าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอไม่รู้เลยว่าข้างใน เงาทั้งหมดกำลังเฝ้ารอ กำลังมองเธอจากกระจกที่ไม่มีวันหันหน้าหนี และอิงดาวกำลังก้าวออกมาจากเงานั้นอย่างเงียบเชียบ เตรียมตัวจะรับแขกคนใหม่ ในห้องหมายเลข สามร้อยหก ที่ไม่มีวันหลุดพ้นจากคำสาป ประตูหน้าอพาร์ตเมนต์เปิดออกอย่างช้าๆ เสียงบานพับส่งเสียงดังแหลมเสียดแก้วหู หญิงสาวผู้มาใหม่ก้าวเข้ามาด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อย เธอชื่อแววตา เพิ่งมาถึงกรุงเทพได้ไม่ถึงชั่วโมง สัมภาระของเธอมีเพียงกระเป๋าผ้าสีซีดขวดน้ำและเสื้อผ้าสองชุด เธอเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ล็อบบี้ที่ว่างเปล่า อิงดาวยืนอยู่ด้านใน แต่นิ่งจนดูไม่ต่างจากหุ่นโชแววตาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกจ้องมองด้วยดวงตาคู่หนึ่งที่ไร้แววและอารมณ์ เธอกดกริ่งเบาๆ เสียงกริ่งแผ่วเบาเหมือนจะจมอยู่ในบรรยากาศอับทึบ ทันใดนั้นอิงดาวยิ้มให้เธอ รอยยิ้มกว้างเกินมนุษย์เล็กน้อย แต่น่าจะดูเป็นมิตรสำหรับคนที่ไม่รู้ มาหาห้องพักเหรอคะ เสียงของอิงดาวนุ่มนวล เหมือนเสียงพนักงานทั่วไปที่พร้อมให้บริการ แววตาพยักหน้าเธอเหนื่อยเกินกว่าจะต่อรองหรือถามอะไร มีห้องว่างอยู่พอดีค่ะห้อง สามร้อยหก นะคะขึ้นไปชั้นสามได้เลยกุญแจอยู่บนโต๊ะนั่นค่ะ ไม่มีคำว่าตรวจสอบบัตรไม่มีชื่อไม่มีเอกสาร แววตาหยิบกุญแจด้วยความรวดเร็ว เดินขึ้นบันไดโดยไม่รู้ว่าทุกย่างก้าวของเธอกำลังถูกนับโดยบางสิ่ง เสียงฝีเท้ากระทบไม้เก่าๆดังเอียดอาดในจังหวะที่ชัดเจนเกินไป ไฟตามทางเดินสลัวและเริ่มกระพริบ เหมือนรู้ว่าคนใหม่กำลังมา แววตาหยุดอยู่หน้าห้อง สามร้อยหก เธอสอดกุญแจเข้าไปอย่างลังเล เสียงล็อกดังแกรก ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเนื้อบางอย่างที่เน่าเปื่อยโชยออกมา เธอขมวดคิ้วพยายามฝืนใจเข้าไป ห้องมีเพียงเตียงเดี่ยวผ้าม่านบางและกระจกบานใหญ่ เธอวางกระเป๋าลงบนเตียง และเดินไปดูตัวเองในกระจก เธอแต่งหน้าเล็กน้อยแต่ดูอิดโรยจากการเดินทาง ขณะกำลังจะหันหลังกลับเงาในกระจกกลับไม่ขยับตาม เธอหยุดนิ่ง หันกลับมามองกระจกอีกครั้ง หญิงสาวในเงายิ้มให้เธอ รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติเหมือนยืมกล้ามเนื้อจากคนตาย ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเธอ มันลึก เย็น และมืดดำ แววตาหลับตาแรงๆคิดว่าเป็นภาพหลอน เธอหันหลังกลับไป แต่กระจกยังคงสะท้อนภาพร่างของเธอที่ยืนอยู่ แม้ว่าเธอจะหันหลังให้ กระจกไม่สะท้อนความจริงอีกต่อไป มันสะท้อนคำสาป เสียงบางอย่างเริ่มดังจากใต้เตียง เสียงครืดครืดของเล็บที่ขูดไม้ เสียงหัวเราะของเด็กเล็กจากข้างในตู้เสื้อผ้า เสียงหวีผมที่ค่อยๆเร็วขึ้น แววตาเริ่มรู้สึกถึงลมเย็นที่ปะทะต้นคอ เธอหันไปมองรอบห้อง ไม่มีใคร แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครซ่อนอยู่ในทุกมุมมืด ผ้าม่านพลิ้วไหวทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ไฟห้องดับลงทันที เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจน เธอจะอยู่แทนเขา เธอจะเป็นคนรับแขกคนต่อไป แววตาเริ่มหายใจไม่ออก มือทั้งสองของเธอกุมที่คอเหมือนมีบางอย่างรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงไม่ออกมา ขณะที่เธอทรุดตัวลง หญิงสาวในกระจกค่อยๆยกมือขึ้นแตะบานกระจกจากด้านใน แล้วค่อยๆก้าวออกมาจากเงานั้นอย่างช้าๆ ราวกับกระจกไม่ใช่สิ่งของอีกต่อไป แต่เป็นประตู ประตูสู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่ใครก็ตามที่รับแขกแล้วจะไม่มีวันกลับออกมา และในเช้าวันถัดมา ที่ล็อบบี้ของอพาร์ตเมนต์เก่า มีหญิงสาวหน้าตาอิดโรยนั่งเฝ้าโต๊ะอย่างเงียบงัน ข้างหลังเธอคือกรอบรูปใหม่ที่เพิ่งถูกติดเพิ่ม ชื่อของแววตาสลักไว้อย่างเรียบร้อย เธอเงยหน้าขึ้นมองประตูที่กำลังเปิดออกช้าๆ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามา ใครบางคนกำลังมองหาห้องพักในราคาถูก และห้อง สามร้อยหก ก็ยังว่างอยู่พอดี บทสรุป ห้องที่ไม่มีวันว่างจริง ในเมืองที่วุ่นวายและแสงไฟไม่เคยดับ อพาร์ตเมนต์เก่าเงียบสงัดซ่อนตัวอยู่ในซอยแคบ ไม่มีใครสังเกตมันมากนัก ไม่มีรีวิวไม่มีชื่อในแผนที่ออนไลน์ แต่กลับมีผู้หญิงมากมายที่เดินเข้ามาพร้อมความหวังในชีวิตใหม่ และห้องหมายเลข สามร้อยหก ยังคงเปิดรับแขกเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังผนังเก่านั้น เต็มไปด้วยเสียงกระซิบของผู้หญิงนับไม่ถ้วน วิญญาณที่ถูกขังอยู่ในกระจก เสียงหวีผมที่ไม่เคยหยุด รอยเท้าใต้เตียงที่ไม่เคยแห้งสนิท มันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าหรือข่าวลือ แต่มันคือคำสาปที่ไม่มีใครลบล้างได้ อิงดาว แววตา และหญิงสาวอีกมากมาย ต่างเคยเป็นเหมือนกัน คนที่เข้ามาเพราะความฝัน แต่กลับต้องอยู่เพื่อรับแขกไปตลอดกาล และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนใหม่เดินเข้ามา เมื่อไหร่ที่มือเล็กๆในกระจกยื่นกุญแจให้ เมื่อไหร่ที่รอยยิ้มของผู้ดูแลล็อบบี้เริ่มแสแยะ เราจะรู้ทันทีว่า ห้อง สามร้อยหก ไม่เคยว่างจริงๆ มันแค่กำลังรอคนต่อไปเท่านั้น จบบริบูรณ์